จะเอาท็อปกว่านี้นะครับ ต้องเป็น วี หก เนาะเพราะว่าอันนี้จะเป็นท็อปสุดในเครื่อง สองจุดศูนย์ bi-turbo นะเครื่องขนาดเล็กเลยนะครับภาษีถูกแน่นอนนะฮะแต่ว่าตั้งแต่กระจังหน้านี้มาใส่ไปแล้วประมาณ สามสี่ คันนะครับหน้าตาของเจ้าตัวโช้คเนี่ย สองจุดห้า สปริงแดง progressive sub tank ปรับแปดเนี่ยเป็นยังไงนะฮะก็เอามาพัฒนาในตัว ถัง AdBlue นะครับ เพื่อที่จะให้รถคันนี้มี ระบบที่เรียกว่ารักโลกนะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ fordinside Channel นะครับ ช่องที่จะพาคุณผู้ชมมารับชมนะครับแนวทางการแต่งรถยนต์ Ford และข้อมูลของรถยนต์ Ford นะครับ อย่างเช่นคันนี้นะครับ รถที่ผมหยิบยกขึ้นมารีวิวให้คุณผู้ชมได้รับชมนะครับ เป็น Ford Everest เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับ แต่ว่าเป็นเจ็ดที่นั่งที่สายซิ่งนะครับ ครอบครัวนี้ต้องการความเร็วแล้วก็ต้องการ performance ที่ ดีมากนะครับ เขาทำอะไรไปบ้างนะครับในรถคันนี้นะ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม fordinside ของผมก่อนนะครับผม เป็น Ford Everest นะครับ Wildtrak นะครับท็อปสุดเลยนะฮะถ้าจะเอาท็อปกว่านี้นะครับ ต้องเป็น วี หก เนาะเพราะว่าอันนี้จะเป็นท็อปสุดในเครื่อง สองจุดศูนย์ bi-turbo นะราคานะครับ เปิดมานะครับ ไม่รวมชุดแต่ง หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นสองพัน บาทนะครับ เป็นราคาที่ ได้ออปชั่นเต็มนะครับ ได้เครื่องยนต์ท็อปสุด สองร้อยห้าสิบ ม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะ ได้ Adaptive Cruise Control นะครับ ระบบความปลอดภัย ระบบช่วยการขับขี่มากมายที่ทำให้เราขับได้แบบปลอดภัยแล้วก็สบายด้วยนะครับ ถ้าใครชอบขับทางไกลนะฮะ โอเคมาดูเครื่องยนต์กันนะครับ ผมเดินมาฝั่งเนี้ยไม่ได้เดินมาผิดทางแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าเขาได้เอาตัวเปิดฝากระโปรงหน้ามาไว้มาไว้ฝั่งผู้โดยสารเนาะหรือว่าฝั่งผู้ที่ ออกเงินหรืออนุมัติซื้อรถนั่นเองนะฮะ เครื่องยนต์นะครับ สองจุดศูนย์ bi-turbo นะฮะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เครื่องขนาดเล็กเลยนะครับ ภาษีถูกแน่นอนนะฮะแต่ว่าพละกำลังแรงมากนะครับ สองร้อยห้าสิบ ม้านะครับในรอบปลายแล้วก็ แรง torque นะครับ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะ ออกตัวได้อย่างรวดเร็วปราดเปรียวแน่นอนนะครับ รถขนาดใหญ่ออกตัวได้แบบมีแรงไปถึง ห้าร้อย นิวตันเมตรเนี่ยถือว่าสุดยอดมากนะครับ กับเครื่องยนต์ ที่มีเทอร์โบสองตัวนะครับ เป็น bi-turbo เนาะต้องบอกก่อนว่า Ford เนี่ยมีเทอร์โบอยู่สามแบบนะครับ จะเป็นแบบเทอร์โบเดียวนะครับ bi-turbo นะครับผมแล้วก็มี twin turbo ใน Raptor อ่ะเพิ่มมาอีกหนึ่งเทอร์โบนะครับ เป็นสี่แบบเนาะก็คือ single turbo ในพวก วี หก ดีเซลนะครับ เอาเรามาว่ากันที่ตัวนี้นะฮะเทอร์โบตัวนี้นะครับ มีตัวเล็กและตัวใหญ่นะสลับรอบกันนะครับ การทำงานนะจะเริ่มที่ตัวเล็กก่อนครับ หมายความว่าคันนี้จะมี รอบต้น แล้วก็มีเทอร์โบทำงานทันทีในรอบต้นนะครับ แค่พันกว่ากว่ารอบเองพันเจ็ดร้อยสี่สิบรอบนะครับ ได้รอบต้นแล้วนะครับห้าร้อยนิวตันเมตรเนี่ยหลังติดเบาะกันไปเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ทีนี้ครับยกไปตัวใหญ่นะครับ สองร้อย สิบ ม้านะครับ จะอยู่ในเทอร์โบตัวใหญ่นะครับ รอบปลายและจะทำให้มีอัตราการประหยัดน้ำมัน สิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยดีมากนะครับ ก็ถือว่าประหยัดนะกับรอบปลายที่มันส่งรถให้รถเราเนี่ยไหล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 กับตัว สองร้อยสิบ ม้านะครับ อีกหนึ่งระบบที่ขาดไม่ได้นะครับ ในรถขับสี่นะครับก็คือ Electronic Brake Booster นะ ตัวเนี้ยนะครับจะเอาไว้ควบคุมการทำงานของพวก Adaptive Cruise Control นะครับ ระบบที่ทำให้รถขับเองเบรกเองอะฮะนี่ครับ มันคือตัวนี้นะครับ กล่อง Electronic Brake Booster นะ ส่วนไอตัวสีเขียวเหลืองแดงน้ำเงินเนี่ยไม่ใช่สัญญาณไฟนะ มันคือ เขาเรียกว่าแยกสีนะครับของการจ่ายน้ำมันเบรกไปแต่ละล้อนะครับ ให้ช่างทำงานได้ง่ายๆนะครับเขาก็จะรู้ว่าล้อไหนเป็นล้อหน้าล้อหลังนะฮะซ้ายขวาเขาก็แยกสีไว้นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ความพิเศษของรถ Ford นะครับ คือไม่มีสายพานหน้าเครื่องนะฮะทำให้รถคันนี้นะครับ มีการประหยัดน้ำมันนะครับ ประหยัดน้ำมันแน่นอน เพราะว่าเราไม่ต้องแบ่งการทำงานของตัวพัดลมหน้าเครื่องเนี่ย โดยการใช้พลังงานของเครื่องยนต์ เขาจะใช้ระบบไฟในการควบคุมนะครับ เป็นระบบรีเลย์เนาะ เพราะว่าจะได้เป็นตัว พัดลมหน้าไฟฟ้านะครับ เขาก็จะทำงานด้วยตัวรีเลย์นะครับ ไม่ได้ใช้เครื่องยนต์ทำงานอ่ะ ไม่ได้ดึงกำลังเครื่อง ไม่ต้องแบ่งน้ำมันมาปั่นพัดลมนะครับ ใช้รีเลย์ควบคุมนะครับ แล้วก็สามารถเปิดเอง ดับเองได้ตามอุณหภูมิห้องเครื่องที่ รถหรือคอมพิวเตอร์เนี่ยจับได้ว่า เอ้ย พอแล้วนะครับ พอแล้วเขาก็ดับพัดลมไปนะครับ แบตเตอรี่นะครับ เอ จี เอ็ม นะฮะ แปดร้อย ซี ซี เอ หรือ แปดสิบ แอมป์นะครับ ยิ่งรถที่มีค่า ซี ซี เอ สูงนะครับ ค่าแบตเตอรี่ ซี ซี เอ สูงเนี่ย เราเข้าใจเลยว่ารถคันนี้สตาร์ทติดได้ง่ายแน่นอน แม้อุณหภูมิน้ำมันเครื่องหรือน้ำมันของเหลวในรถเนี่ยมันจะเย็นนะครับ ถ้าค่าแบต ซี ซี เอ สูง สตาร์ทติดง่ายนะครับ สบายใจนะ ขับไปเที่ยวดอยอ่างขางดอยอินทนนท์หรืออีต่องปิล็อกอะไรพวกนี้นะครับ ในหน้าหนาว มันเราเจออากาศเย็นเนาะนะครับ ไอแบตเตอรี่ตัวนี้เอาอยู่นะครับ กับไดชาร์จ สองร้อยห้าสิบ แอมป์เนี่ยถือว่า ทำงานร่วมกันแล้วก็จะให้กระแสไฟในรถเนี่ยเสถียรมาก ไม่กระตุกกระจักกระจิกกระจักอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นี่คือเครื่องยนต์ Ford แบบคร่าวๆนะครับ ถ้าเจาะลึกกว่านี้ก็เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันคอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวผมจะคุยแต่เครื่องยนต์อย่างเดียวเลยนะฮะ อันนี้นะครับ หน้าตาแปลกๆนะฮะ แปลกยังไงนะครับ กระจังหน้าแบบใหม่นะครับ เพิ่งมานะครับ คันนี้ก็ที่ทั้งโชว์รูมตั้งแต่กระจังหน้านี้มาใส่ไปแล้วประมาณ สามสี่ คันนะครับ อันนี้เป็นกระจังหน้า คือตอนนี้ชื่อกระจังหน้าเนี่ย หลายๆท่านก็บอกไม่เหมือนกันนะครับ มีทั้ง Landon บ้างนะครับ King Car บ้าง เอาเป็นว่ามันคือกระจังหน้า เอฟ โอ อาร์ ดี ที่ทำสีแบบ M Sport นะฮะ เราเข้าใจแบบนี้แล้วกันนะฮะ ก็จะมีไฟด้านข้างแบบนี้นะครับ เป็นไฟของแผ่นอะคริลิกที่จะสะท้อนออกมาเมื่อเราเปิดไฟเนาะ อันนี้นะครับใส่ชุดแต่งนะครับอ่ะดู fitment ก่อน ถ้าเราเห็นแบบเนี้ยนะครับ มันดูเตี้ยๆใช่ไหมที่ผมบอกตอนแรกครับ ว่าเขาต้องการเป็นรถครอบครัวสายซิ่งนะครับ performance ที่ดี ช่วงล่างที่ดี การยึดเกาะถนนที่ดีนะครับ แล้วก็การ ให้ตัวคืนตัวในการเข้าโค้งด้วยความเร็วเนี่ย ก็ต้องดีด้วยนะครับ ทำอะไรบ้างนะครับ ว่ากันที่ชุดแต่งรอบๆก่อนแล้วกัน ชุดวิกเตอร์นะครับ ชุดวิกเตอร์ แล้วก็เห็นกันเป็นประจำอยู่แล้วเนาะ แต่สิ่งที่ทำเพิ่มแล้วก็ได้ประโยชน์จริงๆนะ มันได้ประโยชน์จริงๆนะครับ คือพวกนี้นะฮะ ช่วงล่างเบรกล้อยางอะไรพวกนี้มันได้ประโยชน์จากการแต่งนะครับ คือคันนี้นะครับ วิธีการแต่งแบบ ให้จบนะ ถ้าพูดแบบให้จบเลยเราเพิ่มเงินเพื่อซื้อความจบนะครับ ก็เปลี่ยนโช้คซะนะครับ โช้คเราก็มีให้เลือกหลายแบบนะครับ ทั้ง Queen Series สองจุดศูนย์ นะครับ Mono Tube Twin Tube อะไรเงี้ยเราก็มีมาให้นะครับ แต่ว่าคันนี้ลูกค้า เลือกเป็นตัวท็อปเลย บอกว่าพี่จบทีเดียว เอาเงินพี่ไปเลย พี่ใส่ให้พี่จบๆไป พี่ขับอย่างเดียวพอนะครับ ก็คือ สองจุดห้า นะครับ โอ อี เอ็ม นะฮะ เป็น sub tank ปรับได้ แปด ระดับ มีสปริงแดงครับ เป็นสปริง progressive สปริงที่เอาไว้สำหรับในการโหลด แล้วก็ เปลี่ยนปีกนกด้วยนะครับ ปีกนกโหลดก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมหันให้ดูดีกว่า หน้าตาของเจ้าตัวโช้คเนี่ย สองจุดห้า สปริงแดง progressive sub tank ปรับแปดเนี่ยเป็นยังไงนะฮะ มันก็จะสวยนะ เพราะเราเห็นยิ่งมันเป็นสีแดงอ่ะ มันก็จะเด่นด้วย เมื่อเวลาเราเลี้ยวหรือเราขับอะไรอย่างเงี้ยนะ นะครับ วิธีการปรับนะครับ มันจะมีตัวปุ่มหมุนนะฮะ อยู่ตรงกระบอกหัว sub tank เราก็สามารถปรับได้เลยนะครับ บางคนสงสัยนะครับว่าปรับยังไงนะครับ ปรับยังไงให้เหมาะกับการขับขี่เรานะครับ ผมจะบอกศูนย์ หนึ่ง อันนี้คือความนุ่ม ถ้าเราปรับขึ้นไปยิ่งเยอะยิ่งแข็งนะครับ ก็ถ้าใครขับเร็วก็ปรับให้แข็งหน่อยนะครับ หรือถ้าใครแบบ นั่งหลายๆคนนะครับ มีครอบครัวมีคุณพ่อคุณแม่นะครับ เราก็ปรับให้มันนุ่มสักนิดนึง อันนี้เราก็สามารถมุดใต้ท้องรถปรับเองได้เลยนะครับ หรือว่าโอเค ถ้าเว้นไปในค่ากลางๆ ก็เบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกอันนี้กำลังดีนะครับ แล้วก็ทีนี้นะครับ ล้อนะฮะ หมุนกลับนะครับ ล้อ ล้อนะครับคันนี้ก็เลือกเป็นล้อกำลังนิยมในตอนนี้นะ เป็นเวกนะครับ คือล้อเวกเนี่ย เขาก็มีหลายเกรดทั้งเป็นล้อ Flow Forming ล้อ Forged นะครับ ซึ่งการผลิตล้อนะครับของตัว Flow Forming เนี่ยกับการล้อ Forged เนี่ยมันก็จะแตกต่างกันนะครับ ผมจะพูดถึงตัว Flow Forming ก่อนนะครับ Flow Forming เนี่ย จะเป็นการผลิตโดยการ เอาล้อขึ้นมาหนึ่งล้อนะครับ ขึ้นรูปมาแล้วก็รีดออกรีดขนาดออกรีดขนาดออกไล่ มันคือการไล่น้ำหนักออกไปเรื่อยๆให้มันมีความบางลงบางลงบางลงนะครับ น้ำหนักมันก็จะเบานะครับ เมื่อเวลามันเบานะครับ เราได้อะไร ประหยัดน้ำมันนะครับ ประหยัดน้ำมันแน่ๆแล้วหนึ่งนะครับ เพราะว่าน้ำหนักมันหายไปนะครับ และอีกหนึ่งสิ่งเลยคือ แรงกระแทกที่จะส่งไปถึงโช้คนะครับ มันจะทำให้โช้คเนี่ยรับภาระนะครับ รับแรงกระแทกได้น้อยนะครับ ยิ่งโช้ครับแรงกระแทกได้น้อยนะครับ feeling ของโช้คจะยังคงเดิมอยู่นะครับ การยึดเกาะนะครับ การขึ้นตัวให้ตัวเนี่ยคืนตัวให้ตัวเนี่ยนะครับ จะอยู่คงเดิมแล้วก็ performance การ feeling ความแข็งกระด้างเนี่ย มันก็ ไม่เกิดนะครับ ยิ่งโช้คร้อนนะครับ จะยิ่งทำให้รถยึดกับถนนเนี่ยได้ไม่ค่อยดีนะครับ นี่คือวิธีการแต่งรถหรือวิธีการ adapt นะ เข้าไปนะครับ ให้มันเป็นรถที่ feeling ดีที่สุดนะครับ อีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ใส่แล้ว โอเค สวยมากนะครับ คือเบรก เบรก ตอนนี้นะครับก็กำลังเป็นที่นิยมเนาะเบรกก็มีหลายแบบทั้งเบรกเบรกอ่ะเขาเรียกว่าหลายหลายรุ่นแล้วกันนะครับ สิบเก้า แซด ยี่สิบ แซด ยี่สิบเอ็ด แซด นะครับคันนี้ก็ใส่เป็น ยี่สิบเอ็ด แซด นะครับเขาก็จะได้จานหน้าที่ใหญ่ใหญ่ขึ้นนะครับ เป็น สี่ร้อยสิบ มิลนะ ก็จะใหญ่กว่าพวก สิบเก้า แซด ยี่สิบ แซด นะครับ ตัวเบรกหน้าเป็น หก pot นะฮะ ความพิเศษของเบรกตัวนี้นะครับ คือที่ผมลองลองขับมานะ แต่งมาหลายคันแล้วนะครับ แล้วก็ลองขับมา feel มันจะแตกต่างจากเบรกเดิมอย่างชัดเจน ถ้าใครที่ขับรถเดิมๆมามาเยอะแล้วมาเจอเบรกพวกนี้นะครับ มันจะมีระยะในการเบรกที่ไม่เหมือนรถทั่วไปนะครับ รถทั่วไปคือเรากดปุ๊บเนี่ย มันจะจึ๊กเลยแล้วหัวทิ่ม แต่อันเนี้ยเรากดแรงยังไงมันก็ไม่ทิ่มนะครับ แต่ในระยะที่แบบรถไหลแล้วเบรกติดไฟแดงในระยะสั้นเนี่ย มันจะเกิดอาการแบบเบรกไม่ค่อยอยู่นิดนึงนะครับ แต่เราก็ต้องทำความคุ้นชินความเคยชินกับเขาสักนิดนึงนะครับ เพื่อที่เราจะได้ของสวยและดี มันดีนะ ยิ่งเราขับเร็วเนี่ยจานไฮคาร์บอนทนความร้อนด้วยนะครับ คันนี้นะครับดำทั้งคันนะฮะ ก็คุมโทนไปเลยนะครับ เรามาดูด้านหลังนะครับ เบรกหลังเนี่ยนะครับ คือรถอ่ะต้องบอกก่อนว่าเบรกพวกนี้นะครับ เป็นเบรกที่ไม่ได้ผลิตมาตรงรุ่นกับ Ford นะ เป็นเบรกที่ custom ขึ้นมานะครับ จากจากรถรุ่นรุ่นหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่ารุ่น Panamera นะครับ เอามาแปลงขาจุดยึดใหม่นะครับ ให้เข้ากับรถ Ford ของเรา รถ Everest ของเรานะฮะ ก็จะถึงที่เขาเรียกว่าเบรก custom นะครับ เบรกหลัง สี่ pot นะครับ พร้อมกับตัวปั๊มไฟฟ้า จานหลัง สี่ร้อย นะครับ ก็ใหญ่นะครับ ยิ่งจานใหญ่นะครับ ยิ่งมีระยะเบรกที่สั้นกว่าเพื่อนด้วยนะครับ ถนนย่นเนี่ยใช้กับรถคันนี้ได้นะครับ ช่วงล่างด้านหลังนะครับ เป็นช่วงล่างวัดลิงก็เป็นช่วงล่างที่มีแขนเอาไว้ยึดตัวเพลากับตัวแชสซีนะทำให้รถคันนี้ลดอาการโคลงเคงนะครับ ถ้าใครนั่งเบาะหลังหรือเบาะแถวสามผมบอกเลยว่าเมารถเนี่ยเกิดได้น้อยมากนะครับนะฮะนี่คือช่วงล่างวัดลิงเนาะนะผมอ่ะถังน้ำมันนะครับโอ้รถคันนี้เงามากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเคลือบแก้วก็ยิ่งเงาเข้าไปอีก สิ่งที่เพิ่มมานะครับ กับสิ่งที่ตัดออกไปคือฝาท้ายไฟฟ้าแบบ kick sensor ไม่มีนะครับเขาเอามาพัฒนาในตัวถัง AdBlue นะครับ เพื่อที่จะให้รถคันนี้มีระบบที่เรียกว่ารักโลกนะ ค่ายมาตรฐาน Euro Five เนี่ยให้มันผ่านไปนะครับ อยู่ในรถคันนี้เราสามารถจอดสตาร์ททิ้งแบบนี้สตาร์ทแบบนี้นะครับ ได้เลยตามสวนสาธารณะอย่างเงี้ยน่ะก็จอดได้ แต่ถ้าเขาไม่มาเรียกก่อนนะ คือผมยกตัวอย่างก่อนว่าผมจะเจอบ่อยกับรถพวก หนึ่งจุดเก้า แล้วกัน ผมไปเตะบอล แล้วคนที่เตะบอลกับผมเนี่ยเขาพาลูกพาแฟนมาแล้วเขาสตาร์ทรถทิ้งไว้นะครับ ตัวนั้นอ่ะไม่มีอยู่แน่นอน Euro Five Euro หนึ่งเลยผมบอกเลยสตาร์ทไว้ตรงนั้นอ่ะข้างๆสนามบอลที่ผมเตะแล้วแบบ เหม็นมากทุกคนนั่งอยู่โอ้โหแบบเหม็นน่ะ อันนั้นน่ะเป็นรถที่ไม่มีค่ามาตรฐานของ Euro Five นะ อันเนี้ย ลงไปก้มลงไปดมเนี่ย ก็ไม่เหม็นนะครับ นะฮะก็แค่ตุยๆ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบ เหม็นเข้าโสตประสาทเราขนาดนั้นนะครับ นี่คือ Euro Five เนาะนะฮะผมปิดถังยัง <laughs> นะครับอ่ะฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ไม่มี kick sensor นะฮะอันนี้เราก็โชว์นะครับ ว่ารถคันนี้สามารถใส่ของได้เยอะมากนะฮะ พับไปเลยนะครับ ทั้งเบาะแถวสามและเบาะแถวสองแล้วก็สามารถ ใส่ของคืนได้ท่อที่เราเปลี่ยนยาวๆ แล้วก็ส่งคืนหมดเลยนะครับ โช้คปีกนุงปีกนกเดิม คืนหมดเลยนะครับ อ่ะนี่ปิดได้มีกันสั่นเอ้ยมีกันหนีบนะครับ ไม่ใช่กันสั่นนะฮะ แล้วก็เด้งกลับนะครับ อีกทีหนึ่งอ่ะมานะฮะ มาดูท่อนะครับคันนี้เปลี่ยนท่อนะครับที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ คันนี้นะครับเลือกเป็น เอช เค เอส นะฮะ คือมันเป็นเขาเรียกว่าอลูมิเนียมนะครับทั้งทั้งทั้งยวงเลย แต่ว่าเขาใช้คาร์บอนเนี่ยมาครอบไว้ให้มันดูมีความสวยนะครับ ท่อตัวนี้นะครับ คือ มันถ้าถ้าถ้าแบบ เราเอาไปจูนใหม่นะ มันก็จะได้แรงม้าเพิ่มประมาณห้าตัว แต่ว่าถ้าเราใส่ไปแบบเนี้ย นะครับ ก็ไม่มีผลอะไรกับแรงม้านะครับ กับม้าที่เพิ่มไหมก็ไม่เพิ่มแน่นอน เพราะเราไม่ได้จูนเนาะ ก็ได้เสียงที่ขับแล้วมันขึ้นนะครับ กับ ความสวยงามของท่อนะ แล้วก็ ควันที่ดำออกมานิดนึงนะครับก็ติดมาเพื่อความสวยงาม แล้วก็ความสนุกในการขับขี่ดีกว่านะครับอ่ะภายในนิดเดียวเองเพราะว่าเหลือแค่เบาะคู่หน้านะฮะ อันนี้นะครับ ภายใน Wildtrak เป็นสีดำนะครับ ตัดได้สีเหลืองๆนะ อันนี้คือสีเหลืองนะ ถ้าสีส้ม จะเป็นอีกแบบหนึ่งฟอร์ดบอกว่าอันนี้คือสีเหลืองนะครับ นี่นะฮะมาเบาะหน้าปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับแปดทิศทางมีด้านหลังนะครับ ถุงลมเจ็ดลูกนะก็มี ambient light ด้วยนะครับ ที เอ็ม เอส นะครับมีมาให้นะครับ ที เอ็ม เอส คืออะไรอีกงงอีกทีนี้นะครับ คือโหมดการขับขี่แล้วกันนะครับ โหมดการขับขี่ที่มีนะครับ โหมดปกติ โหมดประหยัดนะครับ โหมดลากพ่วง โหมดถนนลื่น โหมดทรายอะไรพวกนี้นะครับ โหมดคนล่องนี่คือโหมดระบบ ที เอ็ม เอส นะครับ ขับ C สามารถปรับได้นะครับ อันนี้พิเศษมาก Euro Five มี Auto Start Stop นะฮะ ใครไม่ชอบก็ปิดได้นะครับ รถ Eco รถประหยัดน้ำมันนะครับ รถรักโลกนะฮะ อยู่ในคันนี้นะครับ Adaptive Cruise Control สามารถ ตั้งค่าได้บนพวงมาลัย แค่ปลายนิ้วสัมผัส แล้วก็ใช้งานระบบนี้ได้แล้วนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากได้รถแบบนี้นะครับ โทรเข้ามาที่เบอร์ด้านล่าง เบอร์นี้สามารถ add Line ได้นะครับ Art for Insight ยินดีให้บริการ อยากแต่งแบบนี้ที่เป็น Everest หรือว่ากระบะ Raptor Ranger มีให้ทุกรุ่นนะครับ โทรเข้ามาที่เบอร์นี้ add Line ได้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ